All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me.
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ Adison Family นะครับ ในช่อง Adison Family ช่องนุกกี้ Family แล้วก็ช่องบาวซ้อนบ้านจำปาดงเหนือนะครับ ทุกท่านนะฮะก็อยู่กับผมนะฮะวันนี้มาอัปเดตกันนะครับ ในช่วงเที่ยงนะครับ หลังจากที่พักทานข้าวไปนะครับ เมื่อเช้านะครับ มีข่าวข่าวนึงนะแอดยังไม่ได้อัปเดตเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปใช้งานด้านในนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตในคลิปนี้นะครับที่จริงพี่ๆเขาอัปเดตไปแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็ต้องอัปเดตในช่องของเราเพื่อให้เก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ในช่องนะครับ ก่อนที่จะขนย้ายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ข่าวนี้ก็คือ นะฮะ ไปดูกันนะครับว่า สำเนาเอกสารนะครับที่เอามาติดไว้บริเวณเขตพื้นที่นะครับ ย้ายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งศาลนะครับที่ สั่งการลงมาเนาะนะครับ ที่ให้ทำการย้ายองค์พ่อปู่นะครับไปที่ไหนก็ได้นะครับ ให้ออกนอกพื้นที่ป่าสงวนแห่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะ มีเนื้อความยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมจะ เอามาอ่านนะ โดยจะสงวนชื่อเอาไว้นะครับ ไปดูกันครับ ครับตอนนี้ทีมช่างก็ทยอยออกมากินข้าวกันแล้วนะครับ ครับแม่อุ้ยไม่รู้ว่ามีข้าวเลี้ยงเมื่อกี้หิววิ่งไปนู่นกลางบ้านมา ใช่ ไปไปกินอยู่กลางหมู่บ้านร้านก๋วยเตี๋ยว ครับผมนะฮะ สวัสดี น้องๆด้วยนะครับ สวัสดีครับนะฮะ กำลังนั่งเมาท์มอยกันนะ สวัสดีพี่พอลลี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูป้ายที่บ่าวนุเอามาติดไว้นะครับพี่ๆนะตามคำสั่งศาลนะครับนะเป็นอัปเดตไปในช่องเรานะครับนะ ก็บรรยากาศนะครับนี่ครับ เป็นป้ายนี้นะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ บรรยากาศนะครับ ว่าเนื้อความเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวอดิศรจะเอาไปอ่านให้ฟังนะครับ ครับก็เมื่อสักครู่นะครับเราไป อ่า อินเสิร์ตนะครับบริเวณนะครับสถานที่ลานองค์พ่อปู่นะครับ ซึ่งมีประกาศนะครับก็คือสำเนาเอกสารคำสั่งอ่า คำสั่งของศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งให้คุณลุงพลนะครับทำการเคลื่อนย้ายองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชออกจาก หมู่บ้านแห่งนี้นะครับณพื้นที่อุทยานแห่งนี้นะครับ รายละเอียดข้างในนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้อดิศรนะไปแคปมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ ด้านใน เดี๋ยวก็จะสงวนชื่อไว้นะ สำหรับเนื้อหานะครับในประกาศนะครับ ก็ตามคำพิพากษาบังคับนะครับ ให้จำเลยที่หนึ่งนะครับ ขนย้ายสิ่งปลูกสร้างนะครับ ออกจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่เกิดเหตุนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ส่วน ส่วนสิ่งปลูกสร้างนะครับ ดังกล่าวนะครับ เคลื่อนที่ไปหรือนำไปไว้ที่ใด เป็นสิทธิ์ของจำเลยที่หนึ่งนะครับ กรณีไม่ใช่ เรื่อง ที่ ต้องขออนุญาตให้ศาลมีคำสั่ง อ่านไม่ออกนะ ประมาณนี้นะครับ มันเป็นลายมือนะครับ ก็ ศาลมีคำสั่งแค่ว่าให้เคลื่อนย้ายออกไปนะครับ ส่วนเอาไปไว้ที่ใดก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของจำเลยนะครับนะแต่ว่าให้เคลื่อนย้ายออกจากตรงนี้นะครับ ออกจากพื้นที่ ป่าสงวนนะครับ ก็ในรายละเอียดก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกที่น่าสนใจในประกาศนี้นะครับ เป็นความอาญาคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องนะครับ แล้วก็มีข้อความอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ตามที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งพิพากษานะครับศาลจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ศาลมีคำพิพากษา ให้ข้าพเจ้านะครับนายนะครับ ชัยพลวิภานะครับทำการรื้อถอน เคลื่อนย้าย
อดิศรโจ้อยู่ไส
องค์ปู่ออกพญานาคออกจากพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับข้าพเจ้ามีความเคารพต่อศาลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เนื้อความนะครับ ก็ในเนื้อความ เอฟ ซี สามารถที่จะมานะครับอ่านนะครับประกาศนี้ได้นะครับ ซึ่งติดไว้นะครับบริเวณ นะครับด้านด้านหน้าองค์พ่อปู่นะครับ ซึ่ง ก็จะติดตั้งไว้จนกว่าจะเคลื่อนย้ายเสร็จ ได้เห็น เห็น อาจจะเอาไปติดที่จำปาดงเหนือด้วยนะครับจนกว่าจะ ทำการติดตั้งเสร็จนะครับอาจจะมีติด เอาประกาศไปติดทั้งสองที่นะครับ พี่ พี เอฟ ซี นะฮะก็เนื้อความในประกาศก็ประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะอันนี้ก็พยายามแกะลายนิ้วมือนะครับนะมันไม่ได้เป็นตัวพิมพ์นะครับเขียนนะครับเขียนเอา ครับลายนิ้วมือเขียนเขียนที่บริเวณ ส่วนหัวนะครับ ของกระดาษตาคุดนะครับมีตราคุดด้วยนะครับแล้วก็ เนื้อความตรงข้างล่างนี่ก็อันนี้อ่านได้ชัดอยู่แต่ข้างบนนี้มันจะมี ตวัดนิดนึงมันอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับก็เนื้อความประมาณนี้นะครับก็คือละสรุปสาระสำคัญก็คือ มีคำสั่งศาลนะครับนะก็ให้เคลื่อนย้ายองค์พ่อปู่นะครับออกจากพื้นที่นะครับก็คือตอนนี้คุณลุงพลมีอำนาจเป็นเสร็จเด็ดขาดนะครับ นะฮะในการเคลื่อนย้ายนะครับองค์พ่อปู่ออกจากพื้นที่จะให้ใครถ่ายไม่ถ่ายเป็นสิทธิ์ของคุณลุงพลนะครับฉะนั้น นี่คือเรายึดตามอำนาจศาลนะครับนะก็ขอให้ พี พี เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ